สวัสดีค่ะ ตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก Dr.Tulaya Community นะคะ วันนี้จะมาเล่าถึง 3 สิ่งสำคัญที่ควรจะทราบก่อนที่จะทำ RelexSMILE กันค่ะ 3 สิ่งสำคัญที่เราควรจะทราบก่อนการทำ RelexSMILE นะคะ ข้อแรกก็คือเราจะต้องเป็นคนที่ ใจไม่ร้อนค่ะ ทำไมคนที่จะทำ RelexSMILE ต้องใจเย็น เพราะว่าการที่เราจะเริ่มมองเห็นหลังการรักษา RelexSMILE นั้นเนี่ยใช้เวลา ในวันแรกหลังการทำ RelexSMILE จะมีลักษณะของการมองเห็นที่เหมือนฝ้าตรงกลางเล็กๆนะคะ จะมีอยู่ประมาณ 1 วันถึง 1 สัปดาห์ แล้วแต่ค่าสายตาแล้วก็แล้วแต่คนคนนั้นนะคะ แต่ละคนก็จะเห็นตรงกลางเนี่ยมีฝ้าหมอกนิดนึง มีคนไข้อธิบายให้ฟังลักษณะฝ้าหมอกอันนี้คล้ายๆกับเลนส์แว่นที่ไม่สะอาดนะคะ แต่ว่าอาการเหล่านี้ก็จะดีขึ้นไปตามลำดับทุกวันทุกวัน ถ้าเราเป็นคนใจร้อนคอยการค่อยๆมองเห็นอันนี้ไม่ได้ เราก็น่าจะคิดว่าเราจะเป็นคนที่ไม่เหมาะต่อการทำ RelexSMILE หรือเปล่า อันนี้อยากจะให้ฟังกันไว้นะคะ ข้อที่2นะคะก็คือว่าคนคนนั้นเนี่ยน่าจะไม่มีประวัติของการเกิดแผลเป็นมาก่อนเลยที่กระจกตา คือกระจกตาค่อนข้างใส ทำไมเหรอคะ ก็เพราะว่า RelexSMILE นั้นใช้เลเซอร์ที่ชื่อว่า Femtosecond Laser และ Femtosecond Laser นั้นจะเจียระไนได้ผลดีในกระจกตาที่ใส เพราะฉะนั้นถ้ามีแผลเป็น ซึ่งแผลเป็นบางๆเนี่ยไม่เป็นไรบางทีตัดผ่านได้ แต่ถ้าแผลเป็นที่ลึกหรือว่าหนาตัวหรืออยู่ตรงกลางตาเลยนั้นเนี่ยบางครั้งอาจจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ไม่ได้เป็นที่ตามต้องการ เพราะฉะนั้นถ้ามีแผลเป็นที่หนา มีประวัติที่เคยมีอุบัติเหตุหรือมีแผลเป็นก็ดี อันนี้เนี่ยก็อาจจะพึงระวังในคนที่อยากทำ RelexSMILE อาจจะทำให้ทำ RelexSMILE ไม่ได้นะคะ ส่วนข้อที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 3 นั้นเนี่ยก็คือสำคัญมากๆเลย เรารู้ว่าขั้นตอนหนึ่งของ RelexSMILE ที่จะสร้าง lenticule หรือรักษาสายตาเนี่ยเราจะต้องเกิดความนิ่ง การยิงเลเซอร์ทุกอย่างเนี่ยความแม่นยำอยู่ที่การนิ่ง ถ้าเราไม่สามารถนิ่งได้ประมาณ 28 วินาที หรือการจ้องไฟสีเขียวได้ อันนี้ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะไม่ดีดังความคาดหมาย เพราะฉะนั้นข้อที่ 3 จะอยู่ที่ว่าเราจะต้องเป็นคนที่นิ่งได้ แล้วก็รวบรวมสมาธิได้ในช่วงเวลาสั้นๆ ในตอนที่เราจะทำ lenticule หรือรักษาสายตานั้นนะคะ3ข้อนี้เป็น 3 ข้อสำคัญที่พึงจะทราบในคนไข้ที่อยากจะทำ RelexSMILE เพราะเป็น 3 ข้อที่ทำให้ผลการรักษา Smile นั้นเกิดผลดีนะคะ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการรักษาสายตาเกิดขึ้นที่นี่ Dr.Tulaya Community วันนี้หมอขอลาไปก่อน เราพบกัน กับเรื่องสนุกๆเกี่ยวกับ RelexSMILE กันใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ